สวัสดีครับวันนี้พามา กินนะครับ ชาบู หม่าล่านะครับร้านประจำผมเองก็จะเป็นร้าน นะครับร้านนี้ ร้าน Shabu Mumeow นะครับหม่าล่าเป็นร้านที่ผมมาประจำ เข้าไปดูข้างในกัน โต๊ะก็ นี่ก็จะเป็นบริเวณภายในร้านนะครับ วันนี้เรามาโปร4จ่าย3เดี๋ยวพาไปนั่งโต๊ะก่อน นั่งไหนก็ได้ โดยชุดที่เราเลือกกินก็จะเป็นชุดนะครับ379 บาทก็จะมีน้ำซุปให้เลือกอยู่ทั้งหมด8ซุปด้วยกันนะครับเราสามารถเลือกเป็นเดี่ยวหรือว่าเป็นคู่ก็ได้นะครับ
สั่งซาโมซ่าไง
อาหารก็จะมาตามสายพานนะครับเราก็สามารถหยิบตามสายพานได้เลยสำหรับ379ถ้าเป็นพรีเมียมก็จะมีการเพิ่ม มาอีก199 บาท เดี๋ยวผมพาไปเดินดู ตรงนี้น้ำนะครับก็เป็นน้ำที่เราสามารถเลือกได้นะครับจะเพิ่มจากคอร์สลงไปนะครับ ก็จะมีตู้ก็จะมีลูกชิ้นนะครับให้เราเลือกอันนี้สามารถตักได้เลยนะครับ รวมอยู่ในแพ็กเกจแล้วเรียบร้อย ก็จะเป็นส่วนไอศครีมนะครับไอศครีมตอนนี้ก็จะไปอยู่ที่ราคาถ้วย45 บาท สามารถแจ้งน้องให้เข้ามาตักให้ได้นะครับ ก็จะมีน้ำแข็งเปล่าบริการนะครับ นี่เป็นน้ำแข็งเปล่า ส่วนน้ำที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีชาไทยนะครับกับชาแอปเปิลตรงนี้ ครับ มีข้าวสวยให้นะครับแล้วก็จะมีน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านนะครับ หรือเราจะสามารถมา เติมจิ้มที่นี่ก็ได้นะครับ สามารถมาปรับ สามารถมา mix เองได้เลยนะครับที่นี่ นี่ก็ภาพรวมของร้านครับ นี่ก็จะมีแนะนำซุปนะครับทั้งหมด8ซุป ส่วนที่ผมกินประจำก็จะเป็นซุปกระดูกหมูทงคัตสึนะครับกับ หม่าล่าเผ็ดมันวัว ส่วนนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับจะเป็นราคาปกติก็จะเป็นเซตพรีเมียม379นะครับส่วนถ้าจะอัปเกรดนะครับอัปเกรดเนื้อพิเศษก็จะอยู่ที่ supreme นะครับบวกอีก199 บาท นะครับอาหารเมนูก็จะมีตามนี้ลูกชิ้นสามารถตักได้เลยนะครับ ส่วนของทานเล่นก็จะมีเยอะมากนะครับให้เราเลือกได้สามารถสั่งน้องได้เลยนะครับ
ชิมเอาโรตีคนเดียว
ก็เดี๋ยวลองมาดูครับว่า ตัวน้ำซุปจะเป็นยังไงนะครับส่วนถ้าตอนนี้อาหารสดยังไม่ออกถ้าเกิดว่าเราจะสั่งนะครับพวกอาหารสดเนี่ยสามารถที่จะมาติ๊ก ตามเมนูนี้ได้นะครับที่มีอยู่นะครับสามารถติ๊กเลือกสั่งน้องเขาได้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องรอ
ผมก็อดกินนะดิ
และแล้วซุปเราก็มาแล้วครับนี่ครับซุปหมูทงคัตสึกับซุปหม่าล่านะครับเผ็ดมาก ครับซุปก็จะข้นๆอย่างเงี้ยนะครับ หม่าล่านะครับหม่าล่านี่ก็คือหม่าล่านะครับไม่ได้มีแค่รสเผ็ดอย่างเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับตอนที่ผมไปกินที่ไต้หวันมาก็ถือว่ารสชาติใช้ได้เลยนะครับมีเผ็ดมีรสชาติอยู่ ส่วนน้ำจิ้มก็จะมีอยู่2แบบนะครับก็จะเป็นน้ำจิ้มมันงาแล้วก็น้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านนะครับ เราก็ใส่ผักกันก่อนนะครับ
ขาดอะไรขาดเหลืออะไรอีกไหมคะ
เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะแตงโมอีกคราวที่แล้วมาก็โดนแซวไปรอบนะแตงโมไหม
เขาแซวอ่ะเขาทำหน้า
ไม่มากันสองคนไง
ใส่น้ำไหน
มาล่าคอ
เดี๋ยวคิดอยู่
คนมันสูงชอบกดดันนะ
น้ำอันเนี้ย
นี่ก็จะมีกุ้งดองครับกุ้งดอง
หม่าล่าฝั่งบุ๊กให้น้อย
นี่ก็จะเป็นเมนูที่เราสั่งมากินนะก็จะมีเนื้อ
อันนั้นทำให้ทำพอ
มีกุ้งบ้างแปซิฟิกนะครับ มีกุ้งสดแล้วก็มีเนื้อหมู แล้วก็หมู นี่ก็บรรยากาศแต่ละหม้อครับ
อันนี้ใช่ไหมกิม
หม้อนี้ท่าทางจะไม่เดือด
เล่นให้หน่อยก็ได้
ส่วนหม้อผมเดือดมากเลยครับ เราก็มากินกันดีกว่า
อ๋อ อันนั้นไม่เอาอันนั้นกินไม่ได้
ฮะ
อ๋อ
ไม่ได้ กวนตีน
หนังยาง
นะครับเนื้อของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ฟินเลยทีเดียว กินแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ ปกติน้ำจิ้มมาเหลือตลอดเลย
เนื้อแบบเนื้อบาง
นี่ก็กินกันหมดไป2ชุดแล้ว
ซื้อเนื้อ
ก็มีสมาชิกมาด้วย2คนเป็นไงบ้างครับ
เยี่ยมไปเลย
ครั้งนี้เราไม่มีสปอนเซอร์นะครับเรามากินกันเองเนื่องจากว่ามีโปรมา4จ่าย3เราก็เลยมา ไม่ใช่นะครับจริงๆเรามากันประจำเยอะ
พี่กินชดเชยให้เขามันอื่นไปเยอะ
กินให้เยอะๆใช่ไหมกินให้เยอะๆ ก็ใครสนใจลองมาดูได้นะครับร้านนี้ร้านประจำผมร้านหนึ่งอยู่ ทางเข้าจะอยู่ข้างหลังแหลมทองนะครับเข้ามาซอยข้างแหลมทองแล้วเข้ามาข้างหลัง นะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาแต่ก็จะมี จุดสังเกตนิดนึงนะครับเขาที่จอดรถจะน้อยนะครับต้องพยายามจอดอยู่ริมถนน <coughs> ไงก็เดี๋ยวฝาก มีคนออกเฟรมไหม <laughs> ไม่ไหวคือประเด็นคือไม่ไหว <laughs> ก็เดี๋ยวฝากนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวคราวหน้าผมจะไปไหน ครับก็เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าคราวหน้าผมพาไปกินร้านไหนนะครับเดี๋ยวจะพาไปละแวกชลบุรีนี่แหละใกล้ๆบ้านหน่อย นะครับแล้วติดตามกันครับ
อร่อย